อนาถามากเพื่อนๆค่ะ มาเตรียมของคริสต์มาส ต้องมาแอบห่อของขวัญ ในค่ำคืนนี้เพราะว่า กลัวลูกๆเห็นว่าแม่ห่ออะไรให้ในคริสต์มาสปีนี้ ต้นคริสต์มาสก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ เท่าที่หาได้ปีนี้ไม่ได้มีอะไรเลิศเลอนะคะ ของขวัญให้ลูกและให้พ่อใหญ่ฝรั่งเล็กๆน้อยๆ ต้องมาแอบห่อช่วงที่เด็กๆกับพ่อใหญ่นอนหลับนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านไหนเป็นเหมือนแม่สมศรีบ้าง ไฟก็ไม่กล้าเปิดเพราะว่า กลัวพ่อใหญ่ลงมาเห็น ก็จะมุมมืดๆ อยู่ในมุมเล็กๆ มุมมืดๆ อันนี้ก็จะเป็นของลูกสาวกับของลูกชาย และของหลาน และของลูกพ่อใหญ่มีแค่นี้ค่ะ สี่ห้าคนของขวัญมีแค่นี้ได้ไปคนละชิ้นสองชิ้นแบ่งๆกันไป เพราะว่าอยู่ในช่วง ข้าวยากหมากแพง เราจะไปคาดหวังสิ่งใหญ่ๆ สิ่งโตๆ ชิ้นใหญ่ๆ ของขวัญชิ้นใหญ่ๆ ไม่มีให้นะคะ มีให้แต่ของเล็กๆน้อยๆ จากใจจริงแค่นี้ค่ะ มาคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อนาถามากชีวิตเมียฝรั่งมาแอบห่อของขวัญ ในมุมมืดคนเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นคริสต์มาสอนาถามากมีแค่นี้ไฟในห้องก็ไม่มี มาให้ชมแค่นี้ค่ะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ห่อเสร็จแล้วก็จะไปนอนค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ